ไม่ต้องรอว่าเมื่อไหร่จะถูกหวย คุณก็มีโอกาสมีบ้านสวยๆ ที่โครงการศุภาลัย พรีมาวิลล่าได้ เรามีบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ออกแบบใหม่สไตล์ tropical มาแนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหารางวัลให้กับตัวเอง ต้องแบบนี้เลยจะว้าวแค่ไหนมาดูกัน แบบบ้านศุภกานต์บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยแหละ ตั้ง สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตรเลย มี สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ และ สาม ที่จอดรถค่ะ ราคาเริ่มต้นของเขาก็จะอยู่ที่ แปดจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ ที่แยกสัดส่วนได้อย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนชั้นล่างที่ประกอบไปด้วยโถงรับแขก ห้องนอนชั้นล่างพร้อมห้องน้ำในตัวค่ะ โซนถัดไปจะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังที่จอดรถภายนอก และห้องครัวที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานได้จริงเลย จะบอกว่าบ้านหลังนี้ห้องเก็บของเยอะมากสำหรับใครที่มีสมบัติประจำตัวเยอะไม่มีที่เก็บแนะนำเลยค่ะ มาต่อกันที่โซนชั้นสองของบ้านกัน จะเจอกับพื้นที่นั่งเล่นโซนแห่งการพักผ่อนเหมาะกับการทำกิจกรรมต่างๆ มอบคืนอิสระแห่งการผ่อนคลายและการพักผ่อนได้อย่างสุนทรีไปกับห้องนอนที่เห็นแล้วอยากจะเอนกายลงไปนอนซะให้ได้ เรามีห้องนอนขนาดใหญ่ๆ เพื่อรองรับสมาชิกภายในครอบครัวถึง สาม ห้องนอนด้วยกัน ภายในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ สะดวกมากๆ เอาเป็นว่าพูดมาสักขนาดนี้แวะมาชมของจริงกันเถอะค่ะ โครงการเราเปิดให้ชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันทำการ ชมแล้วสนใจก็ตัดสินใจจองเรามีโปรโมชั่นและของแถมให้เพียบ หรือจะโทรมาพูดคุยกันก่อนได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นะคะ